สร้างตาน้ำลงสระได้ด้วยหลักการธนาคารน้ำใต้ดินนะวันนี้ 25 กรกฎาคม 67 นะครับ คลิปที่แล้วผมไปดูท้ายสระมีน้ำออก วันนี้ผมก็มาสำรวจทางด้านน้ำลงนะ มีน้ำเนี่ยไหลลงสระให้เราเห็นแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นทางน้ำลงสระนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำไหลลงสระด้วยเป็นตาน้ำผิวดินแล้วนะ ซึ่งเป็นตาน้ำที่ตื้นมากเลยนะ มาดูแล้วก็ดีใจนะว่า เดือนนี้มีตาน้ำแล้ว นี่นะครับ พามาดูต้นกำเนิดตาน้ำนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ซึ่งต้นกำเนิดตาน้ำเนี่ย ต่ำจากระดับพื้นดินแค่ประมาณเมตรเดียวนะ นี่นะเจอแล้วครับ นี่คือต้นกำเนิดตาน้ำเริ่มออกมาข้างบนนี่แห้งแล้วนะ ซึ่งจุดนี้ด้านบนนะครับ มีหลุมธนาคารน้ำใต้ดินหลายหลุมเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลุมด้านบนนะครับ นี่เป็นหลุมธนาคารน้ำใต้ดินที่ว่าอยู่เหนือสระนะ ดูสิครับ น้ำใต้ดินเยอะจนกระทั่งผุดออกมาให้เราเห็นแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ดูจากสีน้ำเนี่ยไม่ได้เพิ่งผุดนะ ซึ่งลูกนี้เนี่ยเป็นลูกล่างสุดนะ ก่อนจะถึงสระแล้วข้างบนก็มีหลุมธนาคารน้ำใต้ดินรองรับอีกหลายลูก ก็คงเห็นแล้วนะว่ามีตาน้ำไหลลงสระแล้วนะครับ ตอนนี้และตาน้ำก็อยู่ตื้นๆด้วย ใครที่เดือดร้อนนะ เรื่องน้ำเวลาหน้าแล้ง ตอนนี้ยังทันนะครับ ในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน แก้ปัญหาได้ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งภายในทีเดียวกันเลยนะครับสำหรับวิธีการนี้ แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับสวนเราในบริเวณที่มีธนาคารน้ำใต้ดินด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ